ซื้อหยังอีหล่ะ ถ่ายเบิ่งแต่หนูในยูทูบ แม่ ก็ของพ่อใหญ่แม็ก
ครับ
แป้ง
ตาแป้งตาแป้งช่องตะอู
น้องแป้งพ่อใหญ่แม็กผู้ชาย
อ่า
เบิ่งอยู่มื้อนะ
ครับ ตามบ่ครับ
ปวก
มีพวกหลาย
ปวกหลายแฮง
อืมครับ พี่น้องมาเที่ยวช่องตาอูพี่น้อง ช่องตาอูบุณฑริก
เออโอ๊ต
ครับจังหวัดอุบลครับผม พี่น้องพามาเบิ่งของกิน เห็ด โอ้พวกเห็ดพวก ปู
ปูอิหยังแนว
3 โล 100อีแม่
หอยหอมขายไหนนี่
สุกเลยนะหันแม่ตัวนั้นหัน
หอยเบื่อ
อืม พี่น้องพามาเลาะตลาดช่องตาอูครับ นะพี่น้องตามมาเลย กบตัวนี้ โอ้ขายยังไงนี่กบ
โลละ80 บาท
กบกบไอ้กบใส่เบ็ดบ่
แม่น
โล80 บาท
หวยเด้อเงินข่อย3 ล้านเงินแม่
ขะเมา
ขะเมาจ้าแซ่บๆขะเมาตำ
ขะเมาขะเมาอ่อนๆเนาะ
จ้า
เดี๋ยวออกมาสิมาซื้อ ครับ เลาะตลาดช่องตาอูไว้พี่น้องครับ ครับ
เดี๋ยวจะเอามาให้เดี๋ยวจะเอามาให้เอาเงิน
เบิดนี่ ก็รู้อยู่ เบิดถุงเบิด เออยายหอมมาวะ
กบน้อย
พอกับยายหอมปั่นกัน
อืม
80 บาท
แท้อยู่
ฮะ
แท้หรือปลอม
โอ้ยบ่มีปลอมมีแต่กบหน้า โอ้ยอย่ามีกบเดียว
<laughs>
เออบ่มี
เจ้าอยู่
โอ้ยหยอกก็บ่มี มี
โอ้กบ
กบเก่า
กบธรรมชาติบ่
แม่น
อืม
ได้ มัดให้แม่
มันนี่
พอโลบ่ล่ะ
ตาย
มันสิตายบ่
อืมอืม
โอ้ยอย่างมันตายว่ะ
โอ้โลอยู่มาแถมจักโตเนี่ย
ใช้ปากเลย
ข้างแท้เออแท้วะ
ครับ ช่องตู้
กิน โลดบ่มักเว้ย
ครับตลาดโอ้ของกินของอยากเลยพี่น้องเลย อืม
ถือจังสิบ่แม่
แม่นจ้ะ
ถือจังสิ
มันกำจังไหนค่ะมัน
50 บาท 50 บาท
โอ้กองละ50
50
กองงามเนาะ
กองละ50
เฮ็ดของหวานเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เจ้าก็คือไปโรงหัน
มันหยังนี่
มันนกมันเทียนเนาะ
โอ้มันนก เบิ่งไว้ดีๆเด้อมันนก เบิ่งดีๆเด้อ
เออมันนกมันเทียนเท่านี้ล่ะ
บ่แล้วยามสิบินหนีเลย <laughs> ว่ามันนกว่ายันบินนะ
เทียนเท่านี้ล่ะ
เออก้อยไหนก้อย
ถุงละ20 3ถุงนี่50 บาท
ก้อยไอ้อิหยังก้อยข้าวเหนียวข้าวเจ้า
เหนียวกับข้าวเจ้าปนกัน
โอ้เฮ็ดเองบ่
เออเฮ็ดเองของชิมก่อนค่ะ
อืม
ใหม่ถุงละ20 บาท
ต้มแล้วแม่นบ่
แล้วตัวนี้
ไม่ต้มแล้ว
ในตู้
หน่อไม้หยังเนาะ
ไม่โจด
โอ้หน่อไม้โจดเนาะบักสมอก็มีตัวนี้
จานละ10 บาท
สมอจานละ10 บาทบ่แพงเนาะ
บาท
มีทุกมื้อบ่ตลาดนี่
มีแต่มันจันทร์พุก
โอ้
พุดพุดพุก
ครับ
สามนา
ตอนนี้ก็ เออฟังนี่ก็กบนี่โอ้ยกำลังกินเลย
โลนึง70 บาทครับ
เออขายถือก็คุณตัวนี้70 บาทว่าหัน80 บาท เออเส้นกระจาดเนาะเนาะครับเที่ยวตลาดพี่น้องเอ้ยตลาดช่องตาอู
50 บาทจ้า
หวานอยู่บ่พริก
หวานจะซิมได้
โอ้บักเผ็ดบักเผ็ดเนาะหอยหยังเนาะนี่
พริกหวาน
หอยหอมหอยหอม
ไปเปิดก็สองมาก็จะ
เออ โอ้มือมันโอ้มือมันขายอย่างไรมือมัน
20 บาท
20 บาทบ่โอ้
35 บาทจ้ะ
โอ้เอาใส่เอาสองอันมือนี่
แฟนพักกันแห้งด้วยจ้า
บักอื้อมันเพิ่นว่าบักอื้อมันเนาะ20 บาทว่าซั่น
หน่วยละเจ้า
บักอื้อหน่วยละ20
หน่วยละเจ้า
เออเอาสองหน่วยสองหน่วย
คนถือเด้อเด้อ
เอาไปหนึ่งที่นี่เอาตัวใดล่ะ
เนาะ
เอาตัวนี้บ่อใหญ่นี่
เออตัวนี้มันใหญ่ดี
จักบาท
40 บาท
40 บาท
ถือเอง
เออโอ้เออมา
ใจละลายเป็นหนึ่งที่นี่
โอเคครับผมครับ โอ้ตลาดนี่ขายกับปูเนาะนี่เนาะโอ้กบก็มี
ดูเห็ดปวก
โอ้
มัน
มันนกบ่นี่
จ้า
โอ้ บ่ขังไว้แน่
ฮะ
บ่ขังไว้แน่
ขังไว้ไสล่ะ
ว่ามันสิบินหนีได้มันนก
โอ้ ยตัวนี้ปิดขามันแล้ว
<laughs> ว้าว <laughs> เอา
ปิดขาปิดปีกแล้ว
โอเคครับครับ คนหลาย ตลาดช่องตาอูครับพี่น้อง โอ้สิเท่าบ่นี่ โอ้
แอนกินบ่ลง
เห็ดปวก เห็ดปวก ผักแวนบ่นี่ ขายอะไรผักแวน
โอ้ย20 บาท
โอ้สามกำเช้าโอ้บ่ ผมไปป่นกินครับไปกินกับปองกบเนาะ โอ้ ปั้นยังปั้นเอาโซ่บ่
ปั่นเราโทษ
โอ้ปั้นเอาโซ่ เข้า
เข้า
งามเนาะ สลายสลายน้ำจืดเพิ่นว่า
เบิดอะไร เบิดอ่ะ
บ่เพิ่นน้ำโลด ขายเป็นกิโลบ่นี่
ขายเป็นโล
บ่โลจักบาทอ่ะ
โล
อีหยังมันมีอีกอยู่สมองโอ้ย
เบิดแล้ว
บดอีหยังนั่นกระจาด
โอ้ โอ้นี่ หากไม้ เราลองยาตัวนี้ มันนก แล้วเป็นหนึ่งกิน
เท่าไหร่ลูก บัตรอันนี้มันคืออยู่สิกินเลย เงินอยู่ใส่วัดมันกระบาด
น่า
กดถือช่วยพ่อบ้าง
มีแบงค์ร้อย
บ่มีหาแล้วมันบ่มีมีเจ้าเดียว
เนาะ เจ็ดไว้ก็ได้ตัวจะมาให้
เส้นไว้
<laughs> เส้นไว้เส้นไว้
เส้นไว้
จักบาทน่ะ
40 บาท
บ่40 บาทก็สีกไปหน่อยนึง <laughs> ครับ พี่น้องมาเดินตลาดช่องตาอูครับ
คืออันนี้แต่น้อยๆ
เห็ดหูหนูนี่
อ๋อ
เห็ดหูหนู
คักเนาะ
หูเห็ด เออหูเห็ดหูช้างบ่มีบ่
เออ
บ่เป็นเห็ดหูหนูเห็ดหูช้าง
เรื่องหูคนแหละติ
หากไม้น่าไอ้รองยาเนาะ เออ
เฮ็ดขัวยังคัก
เครืออิหยังเนาะนี่เนาะ
ดอกขาวๆอยู่เด้
มี
ดอกแดงอยู่แต่ว่าแซ่บอยู่บ่ มันบ่ค่อยหวานคือเฮ็ดปวก เออ
ยาสมุนไพรตัวนี้
บ่มักหวานมักตำ
ยาสมุนไพรตัวนี้
เขาไปแลกเงินอยู่ตินี่
น้ำมัน
รอเอาเงินทอนอยู่
แก้อิหยังแน่เนี่ยยานี่ ยาแก้อิหยังแน่นี่
แก้โรคเขาคอมึนชาปวดประสาท
แก้กระเพาะบ่มีบ่
กระเพาะกระเซ้า
บ่
<laughs> เศร้าเบิดแล้ว
นับแต่พอโรคเขาคอมึนชากระเพาะประสาท
กระเพาะกระเซ้าเออ
ถามผู้ขายเศร้าเบิดแล้ว
เออ
เต้ามันเต
เออ
ที่ปาก
เออ
ห้อง
มากระทืบโลงบ่
เออ
เออ กระตาเนาะ
สาวหน่อยต้มเตียงสาวหน่อย
อืม ครับครับ
บอก สาวหน่อยต้มเตียงนี่เนี่ย
เออ เอ้าปั้นอีกแล้วท่านอีกก็ได้
นั่นละ
อืมอืม อืม
เราก็ลูกเห็นเราเว้ยถ่ายวิดีโอก็ได้
เออ บ่อยากลงว่า YouTube บ่อยากออกว่า YouTube กินบ่
น้ำยาแล้วจ้าเด้อมีกะทิก็มี
บ่กินอยู่บ่พี่เอ้ย กินอยู่บ่อยากอยู่บ่พี่เอ้ย อยากอยู่บ่
เอาบ่คุณน้ำยา
นี่แหละนี่ เออบ่อยากบ่
45 บาทเอาลูก เนี่ย อันมันไกล
เงาะยังนั่นนี่เงาะโรงเรียนบ่นี่
50เว้ยเคยให้ มันเงาะแซ่บให้ขนาดเงาะโรงเรียนจ้ะ
บ่เออเงาะโรงแรมบ่มีบ่
ฮะ
เงาะโรงแรม
งามสุดหนานี่
บ่เงาะโรงแรมบ่มีบ่มีแต่เงาะโรงเรียน
โรงแรมบ่
เออ
เงาะโรงแรมก็มีอยู่หั่นแหละล่ะ
เออ เออมา โอ้ของกินหลายเนาะนี่อันนี้ของไม่ค่า โอ้ เออ นี่หอมอย่างเดียวเนาะนี่เนาะ
ซอยนี้สะพอ
เออใส่หอม
บัวหอมเทียมจ้า
ตอนนี้ก็น้ำเพิงก็มีเลย เออผักกระแยงบ่ เออผักกระแยง โอ้เพิ่นเต็มมือเลยมึงน่าจะเอาแต่ไม่ข้านหาบเอาได้ยังไงนี่ เออ น้ำเพิงน้ำเพิงยังน้ำเพิงป้าบ่นี่
เพิงปลาจ้า
เออป้า เออไป เออ ครับพี่น้อง ตลาดช่องตาอู หอม พอใช่เนาะพอมัน เข้า ตลาด ครับพี่น้องเลาะตลาดช่องตาอู ครับ หาเห็ดหามันนก ของกินเบิดพี่น้องเอ้ย นะครับ ของกินก็ตั๊กแตนตัว ตั๊กแตนขั่วบ่
ร้อยเดียว
ฮะ
ร้อยเดียว
สวยจ้า
มัน มันขายก็งาม มันก็ได้ มันนก